สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูล แล้วเริ่มต้นกันที่ กระตุ้นฟอร์มติอาโก้ซาลาห์ต้องมีมาเน่หนุนหลังเจาะ5สิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปต้องรีบปรับจูนลิเวอร์พูลโดยด่วน เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมชาวเยอรมันกลับมาเจอกับสถานการณ์ที่ย่ำแย่อีกครั้งหลังจากที่พวกเขาเพิ่งจะฟื้นคืนชีพ ได้เพียงแค่2เกมเท่านั้นแต่ตอนนี้นะครับนายใหญ่เลือดดอยส์มีเรื่องให้ต้องขบคิดอย่างหนักเพื่อที่จะเรียกผลงานสุดยอดของพวกเขากลับคืนมาให้ได้อีกครั้งก่อนที่จะสายเกินแก่ สาวก The Kop นะครับเพิ่งจะได้ยิ้มอย่างมีความสุขเมื่อพวกเขาหยุดสถิติที่เลวร้ายไม่ชนะใครในลีก 5 เกมติดต่อกันหลังบุกไปสอยท็อตแนมสเปอร์กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 3-1 ทั้ง 2 แมตช์แต่แล้วทุกอย่างก็กลับมาอยู่จุดเดิมเมื่อดันแพ้คาแอนฟิลด์ต่อไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไป1-0 ผลงานในเกมรุกที่น่าผิดหวังยังคงตามมาหลอกหลอนทัพเดอะเรด ขณะเดียวกันปัญหากองหลังที่บาดเจ็บก็ยังคงคุกคามลิเวอร์พูลอย่างต่อเนื่องทำให้ตอนนี้เจอร์เก้นคล็อปต้องรีบจัดการแก้ไขปัญหาที่กำลังคุกคามฟอร์มการเล่นของทีมให้ได้โดยเร็วที่สุดไม่งั้นเกมต่อไปที่พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้พวกเขามีสิทธิ์ดับแดดิ้นคาบ้าน3แมตช์ติดต่อกันแง่ๆนะฮะ เรามาดู5ข้อหงต้องทำก่อนที่จะสายเกินไป ข้อที่1ติโก้ต้องพัฒนาฟอร์มโดยด่วน ผลงานของติโก้อาคันตารากับการเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครั้งแรกก็ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ได้แย่แต่ก็ยังไม่ดีเหมือนอย่างที่แฟนบอลลิเวอร์พูลคาดหวังเอาไว้เพราะเขาเคยทำได้เจ๋งกว่านี้สมัยอยู่กับบาเยิร์นมิวนิก ในเกมที่เดอะเรดทุบเวสต์แฮมยูไนเต็ดเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วแกรี่เนวิลเปรียบเขากับฮวนซาบาสเตียนเวลอนสมัยที่เล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งบอกเลยนะครับว่าไม่ถูกต้องมากนักเพราะติโก้ต้องลงเล่นในตำแหน่งกองกลางโดยที่ไม่มีจอร์แดนแฮนเดอร์สันกับฟาบิโยซึ่งเป็นตัวสนับสนุนเนื่องจากทั้งคู่ถูกจับไปยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กจำเป็นแทนที่เวอร์กิลฟานไดส์และโจโกเมสที่บาดเจ็บยาว ในขณะที่ในเกมพบกับไบรตันบอกเลยนะครับว่าติโก้ไม่สามารถเล่นได้ในสไตล์ที่ถนัดของตัวเองเมื่อเขาโดนแดนกลางของทัพนางนวลไล่บี้แบบไม่มีโอกาสได้ปั้นเกมส่วนเจมส์มิลเนอร์และจอร์จิโอวานาดุมดันมานัดกันฟอร์มตกในแมตช์นี้ด้วย ยิ่งทำให้ดาวเตะชาวสเปนไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้ ย้อนกลับไปในเกมเวสต์แฮมในช่วงครึ่งแรกติโก้มีการผ่านบอลสวยๆให้กับดิว็อกโอลิกี้เช่นเดียวกับเกมที่พบกับไบรตันเขาก็โชว์ทักษะที่ชันฉลาดในการเล่นฟรีคิกจนเกิดทำให้โรเบโตเฟอร์มิโนได้โอกาสยิงตีเสมอแต่น่าเสียดายที่ทำไม่สำเร็จ สำหรับเกมที่จะพบกับแมนซิตี้น่าจะเป็นโอกาสดีที่เขาจะได้โชว์ผลงานของตัวเองเนื่องจากทั้งสองทีมคงจะเปิดเกมรุกใส่กันและทำให้เขาสามารถวิ่งหาพื้นที่ได้มากกว่าแค่การได้ครอบครองบอลเอาไว้กับตัวและมองหาผู้เล่นแนวรุกเพื่อส่งบอลต่อ ที่สำคัญมีความเป็นไปได้นะครับที่ติอาโก้จะได้ประสานงานในแดนกลางร่วมกับกัปตันเฮนโดซึ่งจะยิ่งทำให้เขามีอิสระในการเล่นเกมรุกมากยิ่งขึ้นด้วยนะฮะ ประเด็นที่ 2 ทางแก้ปัญหาฟอร์มฝืดโมซาลาห์ สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนสำหรับผลงานของโมซาลาห์นั่นก็คือเขามักจะเก็บบอลไว้กับตัวนานเกินไปหน่อยแน่นอนวันนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ที่หงแดงต้องเจอเพราะก่อนหน้านี้แดเนียลสเตอร์ริดจ์กับหลุยส์ซัวเรสมักทำเหมือนกันในซีซั่น 2013-2014 ซึ่งพวกเขาก็เกือบได้แชมป์ลีกเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามกันที่ซาลาห์ไม่มีซาดิโอมาเน่คอยช่วยประคับประคองเกมรุกในแมตช์ที่พบกับไบรตันทำให้เขาต้องเจอกับปัญหาในการวิ่งหาพื้นที่เข้าทำประตูแน่นอนส่วนหนึ่งต้องยกเครดิตให้กับเกมรับของไบรตันที่จัดการโมซาลาห์จนอยู่หมัด กระนั้นนะครับซาลาห์ก็ยังคงมีจุดเด่นนั่นก็คือการเลี้ยงบอลจากเท้าซ้ายตัดเข้ามาตรงกลางเพื่อส่งบอลซุกก้นตะข่ายซึ่งจังหวะแบบนี้ค่อนข้างยากมากในการรับมือเหมือนกับประตูแรกที่เขายิงใส่ในเกมชนะเวสต์แฮมเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว แต่ก็อย่างที่บอกนะครับการขาดมานี้ไปส่งผลเกมรุกของหงแดงอย่างมากด้วยเหตุผลนี้จึงคล็อปจึงต้องใช้ประโยชน์จากการจับซาลาห์ยืนตรงกลางแนวรุกถ้าหากสตาร์ลูกหนังชาวเซเนกัลไม่สามารถลงสนามได้ในเกมรับมือกับเรือใบสีฟ้าเจอร์เก้นคล็อปต้องพิจารณาในเรื่องนี้การที่ให้ซาลาห์เล่นอยู่ตรงกลางแนวรุกอาจจะสร้างความยากลำบากให้กับเกมรับของซิตี้ในการคาดเดาสิ่งที่เขาทำเมื่อได้ครอบครองบอลและยิงลีลากระชักเล็กแบบบังโมในจังหวะจี้เข้าหาประตูน่าจะทำให้เขาอันตรายมากยิ่งขึ้นกว่านี้ ประเด็นที่ 3 แนวรุกต้องดุดันปานดนตรีเฮฟวี่เมทัล แม้ว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลจะเป็นทีมที่มีเปอร์เซ็นต์ในการเข้าครองบอลเหนือกว่าคู่แข่งก็ตามนะครับแต่พวกเขาก็ไม่สามารถเปลี่ยนความได้เปรียบเหล่านั้นเป็นประตูได้และที่สำคัญเกมรุกที่ได้เคยชื่อว่ารวดเร็วโหดระห่ำสไตล์เฮฟวี่เมทัลกลับกลายแปลสภาพเป็นเพียงแค่เพลงแจ๊สซะงั้นไป ช่วงหลังในเกมที่ผ่านมานะครับการเล่นโต้กลับเร็วของลิเวอร์พูลในตอนที่ได้ครอบครองบอลยังไม่ดีมากพอบางเกมพวกเขาถูกนำแต่ทีมไม่ดูเหมือนว่าจะรีบเร่งเครื่องเพื่อเอาประตูตีเสมอขึ้นและมองไปถึงการได้3แต้มแน่นอนว่าจังหวะการเล่นที่มีอิทธิพลกับความมั่นใจและความเชื่อมั่นภายในทีม การเล่นเกมรุกที่รวดเร็วปานสายฟ้าฟาดเหมือนกับที่พวกเขาเคยทำได้ในช่วง 2-3 ซีซั่นที่ผ่านมามีความจำเป็นอย่างยิ่งเมื่อทีมต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งที่ตั้งใจจะมาเล่นเกมรับแบบเหนียวแน่นอย่างในแมตช์พบกับไบรตันและเบอร์ลี่แต่สิ่งเหล่านั้นไม่เคยได้เห็นนับตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสจนเข้าสู่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์จริงๆแล้วในเกมพบกับไบรตันเจ้าบ้านมีโอกาสที่ดีมากๆตั้งแต่ต้นครึ่งแรกจากการวางบอลยาวตัดหลังแนวรับทีมเยือนแต่ซาลาห์ดันยิงข้ามคานน่าจะเฉยขณะที่อีกจังหวะก็มาจากการเปิดบอลเลียดของเทสอเล็กซานเดอร์โนและก็เป็นบังโมคนเดิมที่ยิงพลาด ฉะนั้นสิ่งที่นายใหญ่ชาวเยอรมันต้องปรับจูนเป็นการด่วนก็คือสไตล์การเล่นที่รวดเร็วแม่นยำซึ่งเป็นเครื่องหมายการันตีความโหดของหงส์แดงลิเวอร์พูลรวมไปถึงซาลาห์ที่ต้องใช้โอกาสที่ทีมมีเปลี่ยนเป็นประตูให้ได้ ประเด็นที่ 4 จับเฮนโดคืนตำแหน่งเดิมหรือให้เคอร์ติส โจนลงทำหน้าที่ ช่วงที่ผ่านมาจอร์แดนแฮนเดอร์สันต้องสลับสับเปลี่ยนเล่นกองกลางกับกองหลังมาโดยตลอดทำให้ผลงานของเขาขาดขาดเกินเกินและขาดความต่อเนื่องแม้ว่าจะทำได้ดีและรับคำชมบ่อยมากจากการที่ทำหน้าที่เป็นเซนเตอร์แบ็กจำเป็นก็ตามเฮนโดลงเล่นได้อย่างโดดเด่นในตำแหน่งกองหลังโดยเฉพาะในเกมที่ชนะท็อตแนมสเปอร์และเวสต์แฮมยูไนเต็ดแต่จริงๆแล้วเขาก็มีประโยชน์กับทีมมากๆเมื่อเขายืนในตำแหน่งที่เขาถนัดนั่นก็คือการเป็นโฮลดิ้งมิดฟิลด์ และจะช่วยทำให้ติโก้ได้เล่นสบายมากยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามนะครับหากเฮนเดอร์สันยังคงต้องยืนในตำแหน่งกองหลังต่อไปงานนี้จึงคล็อปควรให้โอกาสเคอร์ติส โจนลงเล่นเป็นตัวจริงเพราะดาวรุ่งรายนี้พิสูจน์เห็นแล้วว่ามีผลต่อเกมรุกของหงแดงอย่างมากโดยเฉพาะในเกมพบกับเวสต์แฮมที่เขาลงสนามในช่วงครึ่งหลังและจากการอาซิสให้กับซาลาห์ทำประตูในทันทีแถมยังมีอีกหลายจังหวะที่คอยปั่นป่วนเกมรับขุนค้อนน่าเสียดายนะครับที่เจอร์เก้น คล็อปดันทำพลาดเมื่อจับเคอร์ติส โจนลงเล่นเป็นตัวสำรองในเกมพบกับไบรตันและกว่าจะเปลี่ยนตัวลงมาในสนามก็เหลือเพียงแค่ 10 นาทีกว่าเท่านั้น ทำให้นักเตะไม่สามารถงัดฟอร์มช่วยทีมได้ฉะนั้นด้วยฟอร์มของนักเตะในวัย 20 ปีเหมาะสมที่จะลงเล่นเป็นตัวจริงพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ อย่างน้อยๆนะครับความสดความเงื่อนเหินของเจ้าหนูรายนี้คงทำให้เกมในแดนกลางของลิเวอร์พูลมีความดุดันและอันตรายมากยิ่งขึ้นนะฮะ ประเด็นที่ 5 โปรแกรมเดือดที่ห้ามพลาดโดยเด็ดขาด พวกเขามีเกมสุดหินรออยู่หลายแมตช์ในช่วงเวลานี้เริ่มต้นการรับมือกับแมนซิตี้ในวันอาทิตย์ที่ 7 กุมภาพันธ์จากนั้นก็มีโปรแกรมเตะกับสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้ที่สนามคิงพาวเวอร์สเตเดียมโดยทีมของเบรนแดน โรเจอร์ยังคงฟอร์มร้อนแรงและไม่ลืมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกด้วย และจากนั้นเดอะเรดต้องปะทะกับอาบาลิซิกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกก่อนที่จะกลับบ้านมาเพื่อทำศึกเมอร์ซีไซด์เดร์บี้แมตช์รับมือกับทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันที่สนามแอนฟิลด์แน่นอนกว่าจะถึงเกมกับเอเวอร์ตันอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้งสองทีมจะเป็นยังไงก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆสถานการณ์ในปัจจุบันสโมสรคู่รักร่วมเมืองมีแต้มตามหลังแชมป์ลีกสูงสุดเหมือนกุดิส9สมัยเพียงแค่4คะแนนเท่านั้นแต่แข่งน้อยกว่า2นัดงานนี้บอกเลยว่าแมตช์นี้คงเดือดสุดๆแน่นอนนะฮะ นี่คือ5ประเด็นนะครับที่ลิเวอร์พูลควรแก้ไขโดยด่วนก่อนที่จะสายเกินไปแฟนบอลมีข้อไหนนะฮะที่จะนำเสนอเชิญร่วมสนุกด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคยครับ